สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ 2JJ Channel นะครับ รถขุดรถเกรดนะ กับตอนเช้านะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้าง ตอนเช้าก็จะมีการเช็คเครื่องจักรนะครับ ก่อนเริ่มงาน กินข้าวแล้วบ่อ้าย ถ้าไปรับน้ำมันก่อน ถ้าเจ๊แพงลาวโทรมาบอกก่อน
เออ ยังบ่ได้ใส่ เช็คไว้
สิไปบดบ่มันนี่
ลาวว่าลาวใส่แต่ล้อเลี้ยง ลาวบอกเลยครับ ล้อเลี้ยง
อ๋อ
เอ้ย ว่าลาวไป กลับคืนมาแล้ว
สุดแล้วบ่วานนี่ ฝั่งนั้น
ฝั่งนี้เอาคืนมาสุด
มาดูรถบด
ว่ายืมมอไซค์เนี่ย คือไปขับแมคโครพุ้น
เช็คแล้วล่ะบ่นี่ ฮะ
แล้วแล้ว
สิ
เดินทางเลย
บ่
สิถ่ายเป็นทะเบียนให้เขาตั๊ว
ฮะ
แต่ใบบ่มีละบาด
บ่มีใบเขาขีดเงินเด้
เฮ้ยเนาะ
ใบกันเด้ ในหน้ารถน้ำมันนี่
นี่จะไว้หน้ารถเด้อ รถน้ำไม่ใช่มัน
รถล้อน้ำมันเด้ XCMG อันเด้
ถ่ายแม่บังถอยเสียเลยบ่ ไม่ใช่มันนี่ มันเปิดได้ปะน่ะ เอามาเขียนนี่นะ
มาหาคนดังนี่ละเดี๋ยวนี้
เอาเขียนนะ
มันล็อกไปบ่
ฮะ
เขียนได้ใช่ปะนี่ตั้งตัว
เบิ่งดู เปิดเบิ่งดู
ก็บักที
บักทีลี่
ที่สูบน้ำแล้ว
ไปเปิดเบิ่งดู ล้อน้ำ XCMG นะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ สั่งย้ายกลับแล้วแหละ
ไม่ได้ใช้แล้วครับ
เสร็จงานลูกรัง บดลูกรังก้อนใหญ่เสร็จแล้ว ฟังพูดไหม บดก้อนใหญ่แล้วแล้วเนาะ ส่งกลับนั่นตั๊ว จอดไปหยัง เดี๋ยวก็แบตเหี่ยอีก แบตเตอรี่หายนะครับ หายไปหนึ่งก้อนแล้ว โอ้ แล้วรถ เอ้ย โอ้ โอ้ น้ำ น้ำ
ส่งทีหลังอ่ะ นี่ต้องส่งทีหลังนะ ออมมันน่ะ ใบมันอยู่รถอีกคันหนึ่ง
แซ่บอยู่บ่ อันไก่ใต้น้ำ
เนาะ น้ำกินกับที่ตัว ตอนนี้น้ำกินกับที่ตัวน่ะ
บ่
เบิด
แซ่บหลายเลยดิ
หัวแซ่บ
กะห่านใต้น้ำได้มื้อแลง
นี่จะบ่ มาจัดการมาเลย ห่านใต้น้ำ
วายไก่ใต้น้ำจ่าลอยบอกอร่อยมาก มือแรงอันห่านใต้น้ำได้มือแรง <laughs> มืออื่นนี่หงส์ โอ้นกกระจอกเทศ ใต้น้ำ มีไผเอานกกระจอกเทศมาให้อยู่บ่ ที่ส่งติดหยาแท้ งานก็อยู่ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชั้นลูกหลังเข้ามาก็แต่งไหลทาง แต่งร่องน้ำนะ แต่ง กดร่องน้ำ
เอาอยู่บ่เลยบ่ เอาอยู่บ่เอาแกไปเลยแกไปเนี่ยค่อยมาลากเอา ให้ยืมมา มันมีน้ำมันดอกเนี่ย
มอเตอร์เกรดเดอร์ไปตั้งหลักรอแล้วนะครับ
มีน้ำมันอยู่ดอกเจ้าบ่พี่ถึงบ่ ขึ้นไปหน้างานบ่ เดี๋ยวเจ้าอยู่ไปของน้ำคือ
งานทำถนน ทางร่องน้ำให้น้ำไหลนะครับ เหลืองานตัดเกรดนะครับ ตัดเกรดตามหัวหลัก ตัดเกรดตามหัวหลักแล้วก็ งานกัดแล้วแหละครับ งานรีไซเคิลนะครับ งานกัดรอชุดกัดเข้า อ่ะ กำลังออกตัวมานะครับโบแม็ก จ้า จ้า โซเฟอร์ไหม <laughs> ลงจากแมคโครได้ก็มาขึ้นรถบดต่อนะครับ จ่าหลอย ลงได้แล้วก็มายาวรถบดต่อเลย ได้การขนาด อ้าว เดี๋ยวตัดเกรดแปลงนี้นะครับ น่าจะแปลงยาวเลยนะ 1 กิโล 400 เมตรเลย มันตัดยาวเลยแม่นบ่ น่าสิยาวเลยแหละ ตัดเกรดซื่อๆ จวดไปเลยแหละ มือเดียวจบ
เงาไหลมันสิบ่
สิบ่เนียนบ่ อ่ะ เดี๋ยวดู กำลังจะเริ่มมาจากทางนู้นนะครับ มาแล้วนะครับ รถน้ำ สเปรย์น้ำนำหน้ามาก่อนเลยนะฮะ บรรยากาศเริ่มงานตอนเช้านะ ก็ไม่เช้าหรอกครับ สายแล้ว น่าจะประมาณ 8 โมง 8 โมง 10 นะครับ ก็มาเช็คเครื่องจักรกันตั้งแต่ก่อน 8 โมงนะครับ เพื่อที่จะทำงาน UD Cutter นะครับ สินทรัพย์อนันต์ แล้วก็มอเตอร์เกรดเดอร์ Cat 140H นะครับ เก็บไหลขึ้นมาก่อนเลย น่าจะยาวนะครับแปลงนี้ น่าจะยาว เราคงจะไปด้วยไม่ได้นะครับ ให้ชมคร่าวๆก่อนนะ คงจะไปด้วยไม่ได้ น่าจะไกลนะครับ น่าจะหลายร้อยเมตรอยู่ เดินตามคงจะไม่ทันนะ มาโน่นแล้วครับ โซเฟอร์ใหม่ จ่าหลอย จ่าหลอยของเรานะครับ แมคโครเขาเอากลับแล้ว ไม่มีแมคโครขับแล้ว ขับรถบดต่อเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับ 2JJ Channel นะครับ รถขุดรถเกรดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ